เฮ้ยลบอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหายไปเยอะเลยอะ คุณพระช่วยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยอัศจรรย์มากอ่ะ
โอ้ บิว ชีวิตหนูดีขึ้นเยอะเลยค่ะลูกเติมฝันให้บิวเป็นจริงค่ะ
เออออกไปโคตรเยอะเลยอ่ะ
ออกไปโคตรเยอะเลยว้าวไหมว้าวไหม
เออ
ว้าวมาก
นี่แค่ครั้งแรกเอง
ดีใจไหม
ดีใจสิได้คิ้วใหม่
อ่ะ ดีใจสิได้คิ้วใหม่รอบก่อนเนี่ย MadamPam ทำฝันของคุณป้าให้ขายขนมถ้วยกันหมดแล้วตอนนี้เนี่ย เสียงมาจากไหนอะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันในช่วงฝันที่เป็นจริงกันอีกแล้วนะคะเรามาเติมฝันให้กับน้องบิวค่ะรายงานตัวสิคะลูก
ค่ะชื่อบิวจ้ะ
ชื่อบิวจ้ะถอดแมสได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะดู สิ่งไหนคะที่รู้สึกว่าน้องบิวต้องการในชีวิตบ้างฉีดโปรตีนผิวขาวไม่ต้องค่ะหน้าสวยแล้วไหมสวยแล้วค่ะคุณแม่ไม่ให้ตากแดดเลยใช่ไหมคะลูกผิวสวยมากหน้าสวยมากที่หนูไม่มั่นใจคืออะไรคะ
คิ้วค่ะ
คิ้วค่ะเจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเลยค่ะว่าน้องเขาเนี่ยไม่ happy เรื่องคิ้วถามว่าเพราะอะไรดูสิคะอันนี้คือคิ้วถาวรนะคะคิ้วถาวรค่ะน้องเขาอยากมีคิ้วลอยไปสักคิ้วมาดังนั้นวันนี้ MadamPam มาเติมความฝันให้กับน้องบิวโดยการลบคิ้วราคาประหยัดค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่ Doctor Tattof นะคะซึ่งเป็นศูนย์เลเซอร์และกำจัดรอยแผลเป็นรวมถึงรอยสักเช่นเดียวกันค่ะหลายคนก็มักจะถาม MadamPam ว่าลบรอยสักที่ไหนดีนะคะคิ้วถาวรทำพิษถามว่ามีผู้ชายมาจีบไหมคะ
ไม่จ้ะ
ไม่มีใครมาจีบถามว่าเพราะอะไรน้องเขาบอกว่าตั้งแต่หนูสักคิ้วเนี่ยดวงตกมากเลยค่ะไม่มีผู้ชายตกถึงท้องเลยใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะ
ฮะ ใช่จ้ะแพมเจอเนี่ยคิ้วนี่อยู่มากี่ปีแล้วลูก
สองปี
สองปีนะคะเสียดายไหมคะถ้ามันจะหายไปจากชีวิตหนู
ไม่เสียดายจ้ะอยากได้คิ้วใหม่
อยากได้คิ้วใหม่นะคะคิ้วเนี่ยสองพันนะจ๊ะที่เห็นเนี่ยดังนั้นเราจะมาจัดการให้น้องได้เติมความฝันที่เป็นจริงให้คิ้วมันจางลงหน่อยเนาะดำปีเนี่ยผู้ชายไม่มาจีบเพราะอะไรเขาคิดว่าสักควายธนูแทงไม่เข้า <laughs> เรารอพ่อคุณหมอแล้วเดี๋ยวเรานั่งเมากันให้ฟังไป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  เอาละค่ะหลายคนคงสงสัยว่าน้องเนี่ยทำไมถึงไม่ไปลบคิ้วเองนะคะนี่เห็นอย่างนี้มีผู้จัดการส่วนตัวนะจ๊ะนันอีเจทิพย์ค่ะผู้จัดการส่วนตัวค่ะบัตเตอร์ไฟมารายงานตัวนะคะนี่น้องเขาเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดปีนี่เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดคิ้วถาวรมาแล้วล้างหน้าตัวเองแล้วเคยตกใจไหมลูก
ตกใจสิจ้ะ
ตกใจสิจ๊ะเอาตรงๆนะแพมเจอครั้งแรกเจอที่เซเว่น
ใช่
แล้วพอตอนนี้เนี่ยน้องย้ายไปแล้วคิ้วก็ยังไม่จางลงเลยค่ะแต่วันแรกเนี่ยคือน่ากลัวมากคือดำปีเลยค่ะเป็นปลิงมาเกาะเลยหนูรู้สึกเสียใจไหมคะ
ใช่ เสียใจ
แล้วหนูไปด่าอีคนที่สักให้ไหมลูก
เขาไม่อยู่ให้ถ่าย
เขาไม่อยู่ให้ด่าแล้วเฮ้ยสองพันเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะสำหรับน้องบิวแต่ถามว่ามาที่นี่เนี่ย MadamPam บอกเลยค่ะ สองพันห้าร้อย คุณก็สามารถลบคิ้วได้และชีวิตหลังสักเป็นยังไงบ้างคะลูก
เวลาไปไหนก็ต้องเขียนคิ้วอยู่เหมือนเดิมก็ทับมันก็ดำแล้วมันก็เข้มเกินแล้วมันก็ไม่มั่นมั่นใจ
อืม อันนี่หนูใช้สีน้ำตาลทับแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าคิดว่าน้องอยากได้ดำกว่านี้ซะอีก
<laughs>
<laughs> คนรอบข้างทักมายังไงบ้าง
คิ้วมันก็เหมือนไม่เหมือนคิ้วอะ
น้องเป็นคนที่ผิวหน้าสวยมากนะคะซึ่งผิวขาวขนาดนี้ไม่จำเป็นคิ้วต้องดำแต่ขาหนีบดำเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมลูกไม่สะเทือนใช่ไหมคะ
ไม่สะเทือนจ้ะ <laughs>
ไม่สะเทือนค่ะนี่ดูเจ๊ทิพย์นะคะเจ๊ทิพย์ครั้งแรกเนี่ยที่เห็นน้องเขาอะยังไงก็มาแล้วมึงเข้ากล้องหน่อยนะพี่ทิพย์ รู้สึกยังไงบ้างเห็นคิ้วน้องครั้งแรกน่ะ
ตกใจค่ะ
ตกใจเลยเหรอ
มันหนาอะ
มันหนาแล้วมันน่ากลัวไหม
ใช่ค่ะ เหมือนแบบ
น่ากลัว
นี่ก็ถามว่าบิวเอาปิงมาไว้ตรงคิ้วเหรอ
แล้วหนูเสียใจไหมลูก
ก็มีเสียใจนิดๆแต่ก็เหมือน
โอ้ถ้าเป็นพี่ง้างมือตบแล้วนะคะฮะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่ว่า
ดังนั้นเนี่ยน้องบิวเนี่ยรู้จักสัจธรรมของโลกเลยหลังจากได้ยินเสียงคนทักค่อนข้างเยอะทำไมน้องไม่เอาออกคะ เสียไปแล้ว สองพัน
ใช่
แล้วค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะคะในการเอาออกใครที่มีปัญหานะคะเอาออกมักจะแพงกว่าแต่ที่นี่ราคาย่อมเยาเบาสบายค่ะเออในใจหนูเคยคิดไหมคะค่าเอาออกเท่าไหร่
คิดว่าน่าจะแพงอ่ะ
น่าจะแพงใช่ไหมปกติเนี่ยราคาเนี่ยแพมบอกน้องไว้เลยว่า
ใช่
สองหมื่น บาทซึ่งน้องบอกว่าพี่คะหนูต้องทำงานกี่เดือนเข้ากว่าหนูจะเก็บตังค์ได้นะคะน้องบอกว่ารถบ้านแล้วก็แม่สำคัญกว่าดังนั้นเนี่ยน้องบอกว่าช่างหัวมันเลยค่ะไว้บนหน้าหนูเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวอีกยี่สิบปีเดี๋ยวมันก็จางดีไหมคะ เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่หัวเราะอย่างนี้นะคะนั่นก็คือบอกว่าพี่คะถ้าจะพามาลบแล้วมึงอย่าพูดมากค่ะพาหนูไปลบเลยเถอะค่ะเอาละค่ะแล้วเราก็เข้ากันมาพบคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอหนุ่มนะคะคุณหมอหนุ่มคะรายงานตัวนิดนึงค่ะนายแพทย์อะไรคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมนายแพทย์ณัฐพงศ์ศรีรุระวงศ์นะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางผิวหนังนะครับ
ค่ะซึ่งชื่อคุณหมอค่อนข้างยาวนะคะเราจำไม่ได้ค่ะเลยให้รายงานตัวเองนะคะ <laughs> น้องเนี่ยคิ้วค่อนข้างหนาแล้วก็ดำตั้งใจสักเขา request ขอสีน้ำตาลแต่เขาบังเอิญว่าได้มาเป็นสีเขียวๆอะค่ะ
ครับ
คุณหมอมีวิธีแก้ยังไงช่วยน้องได้บ้างไหมคะ
จริงๆรอยสักเนี่ยเอ่อปัจจุบันเราสามารถลบให้หายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะฝันที่เป็นจริงแล้วล่ะมึงเออดีแล้วนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า PicoWay อะครับสามารถที่จะลบรอยสักสีดำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่
ค่ะ โอ้
ไม่มีรอยแผลเป็นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทำให้คิ้วหายด้วย
ค่ะหลายคนก็จะบอกว่าที่ไม่อยากลบคิ้วก็เพราะว่าอะไรหนึ่งขนคิ้วมันหายไปสองคิ้วจะกลายเป็นคิ้วที่เป็นขนงอกนะคะหนูเคยคิดไหมลูกที่หนูจะต้องใช้ฝาเบียร์ขูดนะคะแบบตามต่างจังหวัดน่ะเคยคิดไหมคะ
โอ้ก็เคย
ก็เคยนะคะสรุปคือลองทำมาแล้ว
กลัวค่าใช้จ่ายสูง
เออกลัวค่าใช้จ่ายสูงซึ่งที่นี่บอกว่าลบครั้งละ
ครับ
สองพันห้าร้อย บาทเองใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับต่อต่อครั้งครับ
ต่อครั้ง
ครับผม
ดูสิบิวจ้าที่คุยกับคุณหมอแล้วฝันหนูจะเป็นจริงหายภายในสามครั้งหนูโอเคไหมคะ
โอเคจ้ะ
โอเคจ้ะน้องบอกว่ารีบๆเถอะค่ะหนูอยากทายาชาแล้วนะคะ
ก่อนที่จะทำนะครับเราจะทายาชาก่อน
ค่ะ
สี่สิบห้า
ค่ะ
นาทีนะครับ
ซึ่งไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
เอ่อตอนทำจะรู้สึกดีดๆนิดหน่อยแต่ว่าระหว่างทำเราจะมีตัวไอเย็นที่ช่วยเป่าให้ให้รู้สึกเย็นด้วยงั้นคนไข้จะรู้สึกสบายตอนทำนะครับ
อ๋อ ค่ะ อื
แล้วก็ทีนี้หลังทำเนี่ยก็จะมีอาการแดงๆอยู่ประมาณ
ม
ห้าถึงเจ็ด วัน
ค่ะ
ก็สามารถโดนน้ำได้นะครับแต่ให้เลี่ยงโดนแสงแดดหลัง ทำหน่อย
อื
นะครับประมาณ
ม
เจ็ด วันรอยแดงก็จะหาย ก็จะเห็นเลยว่าคิ้วเนี่ยจางลงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เราก็จะนัดมาทำอีกหนึ่งเดือน
เพื่อให้ผิวค่อนข้างแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราต้องรอให้ร่างกายค่อยๆดูดซึมเม็ดสีให้สลายออกไปก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็จะนัดมาทำครั้งต่อไป
การสักคิ้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราถาวรตลอดไปนั่นคือหมายความว่าอะไรคะการเติมสีหนูใช้หมึกหมึกที่ดินสอเขียนคิ้วใช่ไหมลูกที่ว่าเขียนไว้บอร์ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ปากกาเมจิก
เอาไม่ใช่ปากกาเมจิกนะคะน้องเขาบอกว่าอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันลอกฉลากออกนะคะลูก <laughs> ผลการรักษาแต่ละคนนะคะจะไม่เท่ากันเนื่องจากว่าแต่ละครั้งเนี่ยที่เราสักคิ้วเนี่ยเห็นไหมคะบางคนดำมากบางคนดำน้อยถ้าเกิดว่าดำเป็นน้ำตาลอย่างเงี้ยก็จะน้อยกว่าใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ครับ แล้วแต่สีด้วยครับ ถ้าดำเนี่ยออกง่ายสุดนะครับสีแดงสีแดงจะออกยากขึ้นมานิดนึงครับ
ค่ะ อ๋อดำออกง่ายสุด อ่า
และสีที่ออกยากที่สุดคือสีเนื้อที่ไปสักทับมานะครับถ้าเกิดคิดจะลบอยู่แล้วไม่ควรจะไปสักสีเนื้อนะครับ
อ๋อ
เพราะสีเนื้อออกยากมาก
นั่นความรู้นะจ๊ะ
ครับ บางคนสักแน่นมากก็คือใส่สีไปเยอะมาก
อืม
อันนั้นจำนวนครั้งก็อาจจะเยอะขึ้นนะโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หกถึงสิบสอง ครั้งขึ้นอยู่กับปริมาณหมึกแล้วก็ชนิดของสีด้วย
ค่ะ ตอนแรกนะคะเจอน้องอยู่ที่แคชเชียร์ค่ะเหมือนกับเอาปากกามาขีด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 ไว้อะค่ะทั้งทึบแล้วก็เป็นเส้นๆด้วยนะคะเขาพยายามสักเป็นสามมิติแต่สามมิติแนวขวางค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> กลัวว่าขนคิ้วร่วงอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีประกันไหมคะว่าขนคิ้วไม่ร่วงอย่างแน่นอน
ครับ ครับ การันตีเลยครับว่าขนคิ้วไม่ร่วงเนื่องจากว่าเลเซอร์ของเราเนี่ยจะทำลายเฉพาะเม็ดสีที่เราสักลงไปเท่านั้น
อ่า
ครับและข้อดีก็คือระหว่างทำเราไม่ต้องโกนขนคิ้วด้วย
อ๋อเหรอคะ
โอ
ครั้บ
เพราะบางที่นะคะเขาบอกว่าจะต้องโกนขนคิ้วแล้วฉันจะอยู่ยังไงล่ะอะไรอย่างนี้นะคะมีผู้ใช้บริการเป็นผู้ชายไหมคะ
นั่นสิ
มีมีครับบางคน
เยอะใช่ไหมคะ
มีสักเป็นคิ้วเป็นคิ้วยักษ์เลยก็ยังมีเลย
โอ้น่าน่ากลัวมากนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเคยเจออาจารย์ระดับด็อกเตอร์แต่ว่าพลาดไปสักคิ้วมาผู้ชายนะคะเป็นแท่งมาเลยค่ะซึ่งเป็นสีเขียวนะคะดังนั้นเนี่ยพนักงานอเมซอนเนี่ยไม่ต้องสักคิ้วสีเขียวตามเสื้อนะคะเหมือนน้องก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักสายงานมากสายงานคืออะไรคะ
ครับ ครับ
อเมซอน
ชุดอเมซอนสีเขียวซึ่งวันนี้เนี่ยน้องเนี่ยได้ทำการทะเลาะกับผู้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็ขอลามาหนึ่งวันผู้จัดการใจร้ายมากค่ะจะไม่ให้ลาค่ะแพมก็เลยบอกว่าบิวคะบิวจะเลือกคิ้วหรือจะเลือกทำงานคะ
สีเขียว เลือกคิ้วจ้ะ
เลือกคิ้วค่ะจะลาออกเลยค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวให้น้องบิวเนี่ยไปล้างคิ้วก่อนนิดนึงแล้วเรามาดูคิ้วจริงๆของน้องบิวว่าเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ตาชื้นหรือจะร้องไห้ลูก
เหมือนจะร้องไห้
เหมือนจะร้องไห้นะคะฝันที่เป็นจริงแล้วนะคะอันนี้การเติมฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยที่ลบเนี่ย <laughs> ดูคิ้วที่ลบนะคะซึ่งไม่ต่างอะไรกันเลยนะคะเป็นไงคะคุณพยาบาลน่ากลัวไหมคะ
อันนี้คือลบแล้วเหรอครับที่ว่าทาเพิ่ม
<laughs> ลบแล้วดูสิคะ คิ้วเป็นอย่างเงี้ยแล้วน้องหน้าขาวๆใสๆอย่างเงี้ยแล้วคิ้วอย่างเงี้ยแปะอยู่เนี่ยหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยกูตกใจมากนะคะท่านผู้ชมขาหลายคนเนี่ยพลาดไปสักคิ้วมาแล้วค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงแต่ที่นี่เนี่ย Doctor Tattof เนี่ยมีมากกว่าเจ็ดสาขานะคะเดี๋ยว MadamPam เนี่ยจะใส่ไว้ในข้อความนะคะซึ่งดูสิคะหนูเสียดายไหมลูกอยู่กับมันมาตั้งสองปีเนี่ย
ไม่เสียดายอยากเอาออกนานแล้ว
อยากเอาออกนานแล้วนะคะซึ่งน้องบิวเนี่ยเป็นสาวใสๆวัยยี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้คือความผิดพลาดนะคะโชคดีนะคะที่ไม่พลาดไปหนักมากกว่านี้แบบว่าคิ้วสองแฉกอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เนี่ยคือทำครั้งแรกแล้วก็อยู่เป็นตราบาปถาวรเลยนะคะท่านผู้ชมขาดูนะคะน้องเริ่มเป็นเขียวๆแล้วค่ะอันนี้คือคิ้วจริงของน้องนะคะดูนะคะซูมไปในรูจมูกเลยค่ะอ๋อไม่ใช่นะคะสีค่อนข้างเข้มนะคะน่าจะทำประมาณสามครั้งน่าจะออกนะคะแต่เดี๋ยวเนี่ยมันจะจางไปเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ท
แต่จำได้ว่าตอนที่สักใหม่ๆเนี่ยคือเข้มจนแบบ
ำอืม โอ้ยดำมากเป็นสะเก็ดแบบว่าโอ้โห
อืม
นี่คือจางมาแล้วนะคะโอ้ยที่นี่หมอดีจังเลยอ่ะเขาไม่ขี้เหนียวยาชานะคะ
ลงมาเยอะมากเลยนะ
<laughs> บิวดีใจไหมคะ
ดีใจจ้ะ
ดูบอกความรู้สึกตอนนี้หน่อยไหมคะว่าหนูรู้สึกยังไงที่ได้ลบคิ้วแล้วอะค่ะ
เหมือนจะได้คิ้วใหม่อ่ะ
อ๋อ feel เหมือนจะได้คิ้วใหม่แล้วก็ผัวใหม่ก็จะตามมาโอ้ยผัวเก่ายังไม่มีเลยนะคะน้องยังเป็นสาวพรหมจรรย์อยู่นะคะอ๋อแปะไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องไปกินบุฟเฟ่ต์ตั้งคิ้วอย่างนี้กล้าเดินไปไม่รู้ไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย
เอ้ย
ค่ะ
สั่นหัวแต่บอกว่ากล้า <laughs> จินตนาการ คุณพยาบาลคิดว่าน้องตอบว่ากล้าหรือไม่กล้าคะ ไม่กล้า นะคะอ่าตอนนี้ mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยาชาจะออกฤทธิ์ภายใน ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนี่เป็นครั้งแรกของมาดามนะคะที่เห็นการลบคิ้วออกอย่างจริงจังนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะที่เห็นนะคนที่จะลบคิ้วคุณต้องเห็นอย่างแน่นอนว่าเป็นอย่างไรค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะด้วยความที่เชี่ยวชาญของพนักงานเนี่ยธรรมดาเขาจะแปะไว้เฉยๆใช่ปะกันไหลค่ะนี่ค่ะเอาสกอตเทปแปะเลยแล้วแพมก็เลยบอกว่าแปะตรงกลางด้วยถามว่าเพราะอะไรคะ
ดั้งแมว
ดั้งแมบ <laughs> ไม่ได้บอกนะคะไม่ได้บูลลี่ <laughs> แมบค่ะแมบแล้วก็ติดไว้ตรงนี้นะคะเพื่อที่ให้น้องเนี่ยจะได้นั่งอย่างมีสติแล้วก็สบายนะคะโอเคไหมคะลูก
โอเคจ้ะ
จะได้ไม่ไหลลงดั้งนะคะ เอาละค่ะหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า Doctor Tattof เนี่ยมีบริการอะไรกันบ้างซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราได้นั่งคุยกับพี่หมอใต้ราวนมเพื่อนแพมเนี่ยเป็นคีรอยแล้วมีคนถามว่า
ครับ
MadamPam คะจะไปลบรอยกรีดใต้หน้าอกเนี่ยบวมเป็นเนี่ยเป็นเท่านิ้วก้อยเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมีบริการไหมคะพี่หมอ
ครับเรามีบริการลบเรื่องของรอยแผลเป็นด้วยนะครับเป็นรอยแผลเป็นที่เกิดจากอุบัติเหตุรอยแผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัดศัลยกรรมต่างๆนะครับเรามีเคสเยอะมากเกี่ยวกับเสริมหน้าอกแล้วก็มีรอยนะครับแล้วก็ผ่าตัดหนังตานะครับแล้วก็มีรอยแล้วก็สามารถที่จะลบได้เช่นกัน
ค่ะ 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 อีแจ๊ดไงไปเลเซอร์ขนที่หน้าแข้งขาเนี่ยไหม้หมดเลยพี่หมอ
ครับ
พี่หมอบอกว่าลบรอยคีลอยเนี่ยครั้งหนึ่งสองพันเองนะถูกมากที่หน้าแข้งเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะถ้ากำจัดขน
เอ่อจริงๆกำจัดขนเนี่ยราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่แค่เจ็ดร้อยบาทคือยิง
เจ็ดร้อย
ยิงบริเวณหนวด
ทำไมถูก
เฮ้ย
นะครับ
จัง
ถูกจังเพราะของแพมมาเริ่มต้นเก้าร้อยห้าสิบนะพี่หมอขนาดสมัยก่อนนะ
อย่าง ครับ อย่างขนรักแร้เนี่ยเรายิงครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เดี๋ยวข้างเดียวหรือสองข้างครับ
สองข้างครับสองข้าง
สองข้างสิคะถ้าบอกว่าข้างเดียวข้างละพันห้านี่ช็อกนะคะเจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะสองข้างอุ้ยคือ
อันนึกว่าข้างละพันห้า
ครับ
ดี
ครับ
ค่ะดังนั้นนะคะหลายคนเนี่ยบอกว่าโควิดเนี่ยไม่มีรายได้แต่มีตังเก็บมาผลาญที่นี่เถอะค่ะ <laughs> เลเซอร์เนี่ยเครื่องนึงก็ไม่ใช่ราคาถูกๆใช่ไหมคะพี่หมอแล้วถ้าเป็นเป็นไฝแบบเม็ดเล็กๆอย่างนี้ราคาออกได้ไหมคะ
ใช่ครับ ออกได้หมดเลยครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทเองครับ
ห้าร้อยทำไมถูกจังอะพี่หมอ
เนาะ
ตอนนี้เนี่ยจะผ่าตัดต้อกระจกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ปิดดวงตาไว้เรียบร้อยแล้วนะมาลบคิ้วแล้วจะเป็นรอยแผลเป็นไหมไม่เป็นค่ะแล้วก็ไม่เป็นคีรอยด์ด้วยนะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นนะคะรู้สึกเหมือนจะมีผัวไหมคะ
<laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ
อ่าไม่แน่ใจใช่ไหมถ้าลบคิ้วแล้วได้ผัวเนี่ยที่นี่เจ้าที่ดีนะคะพี่หมอคะเป็นไงบ้างคะเคสดูยากไหมคะ
<laughs>
เป็นรอยสักสีดำอะครับสีหมึกไม่ได้เข้มมากนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถือว่าลบไม่ยากเลยนะครับอาจจะใช้สักสองสามครั้งอะไรเงี้ยครับก็จะจางลง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืมแต่ทำครั้งแรกคือจะว้าวสุดเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ครั้งแรกก็จะดูจางเยอะมากครับ
แล้วถ้าใครอยากติดตามผลนะคะไปที่ Amazon Fashion Island ชั้นสามนะคะอีนี่จะอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะแอบพนักงานเอายิ้มค่ะตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ค่ะยิ้มค่ะยิ้มอีกค่ะอีกค่ะ
พอแล้ว
พอแล้วนะคะ
เดี๋ยวเริ่มแล้วนะครับ
ขอจะเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเราใส่แว่นกันรังสีนะคะอันนี้คือเครื่องดูดฝุ่นเหรอคะดูดเนื้อตายเหรอคะ
อันนี้เป็นเครื่องเป่าลมเย็นครับ
อ๋อเครื่องเป่า
ทำให้ผิวเย็นสบายแล้วก็รู้สึกเจ็บน้อยลงว่าตอนนี้แผลยาชาน้องเขาจะรู้สึกเริ่มชาแล้วครับแล้วเดี๋ยวตอนหยิบ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวทดสอบยาชานิดนึงนะคะ ยังรู้สึกไหมคะน่ะไม่รู้สึกอ่ะอีกที อ่ะอีก
<laughs> ไม่รู้สึกอ่ะ
อ๋อไม่รู้สึกค่ะแกล้งน้องนะคะเดี๋ยวเราให้คุณหมอเริ่มเลยดีกว่านะคะเราใส่แว่นนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนทำจะดีดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเทสก่อนหนึ่งจุดนะครับเริ่มนะครับหนึ่งสองสามประมาณนี้นะ
รู้สึกไหมคะโอเคไหมคะ
โอเคจ้ะ
อ่า
ต่อนะครับ
นี่ธรรมMadamPamไม่ถามนะคะอีนี่ไม่บอกนะคะ
เฮ้ยลบอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยหายไปเยอะเลยอะ คุณพระช่วยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยอัศจรรย์มากอ่ะ
โอ้ บิว ชีวิตหนูดีขึ้นเยอะเลยค่ะลูกยิ่งกว่าถูกหวยอีกอะ
โอเคอ่าเสร็จ
โอ
โอ้ย
้ย
เสร็จหนึ่งข้าง
เดี๋ยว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 
การเติมฝันให้น้องอย่างแท้จริงคุณพระช่วย
เฮ้ยมัน มันเร็วแล้วมันเนียบมากเลยนะ
โอ้มันเร็วแล้วมันดีมากใช้เวลาแป๊บเดียวเองอะ
เดี๋ยวลบอีกข้างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยตายแล้ว คือลดมากค่ะผลไม่ร่วงด้วยหุยเห็นผลชัดเจนมากเลยหลายคนก็กลัวว่าต้องทำหลายครั้งอันนี้ครั้งเดียวน่าจะพอเลยนะเนี่ย จึ้งมากแม่ถ้าจะเอาออกให้หมดนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยของน้องบิวคือดีมากผลลัพธ์คือดีนะคะ
โอเค
ว้า
คือคือเราก็รู้ว่าเทคโนโลยีมันไปเร็ว
อันนี้คือไปเร็วมากเสร็จแล้วบิว บิวค่ะ
คือไอ้ตรงที่ขาวๆมันเป็น reaction ที่หลังยิงด้วยนะครับ เดี๋ยวสีข้างล่างที่มันอยู่ลึกมันจะถูกผลักขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็สีข้างบนที่ถูกทำลายไปมันก็จะถูกสลายออกไปจากร่างกาย
อืม ไม่ต้องอะไรมากหรอกค่ะพี่หมอขาเห็นได้แค่นี้เนี่ยก็คือบุญของอีบิวแล้วค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวเอาเอากระจกให้ให้บิวดูหน่อยสิ
เออเอากระจกให้บิวดูแป๊บเดียวเองอะบิวเจ็บไหม เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเอารองเท้าตีเลยค่ะ
แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอช็อตเนี้ยได้เลยเอ่อคุณได้ลูกชายนะครับ
ฮะ สรุปหนูได้ลูกชายนะคะบิวขาบิวเป็นคนที่โชคดีมากนะวันนี้นะคะเติมฝันให้บิวเป็นจริงค่ะ
เออออกไปโคตรเยอะเลยอ่ะ
ออกไปโคตรเยอะเลยว้าวไหมว้าวไหม
เออ
ว้าวมาก
นี่แค่ครั้งแรกเอง
ดีใจไหม
ดีใจสิได้คิ้วใหม่
ดีใจสิได้คิ้วใหม่นะคะอ่ะน้องบิวลุกขึ้นนิดนึงค่ะอ่ะดูตัวเองในกระจกใหญ่ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยไหม
ดีขึ้นเยอะมาก
ไม่เจ็บด้วย
ไม่เจ็บ
ขอบคุณหมอแล้วยังลูก
ขอบคุณค่ะ
กราบตีนหมอเลยค่ะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้เลยก็ว่าได้ตอนนี้เนี่ยวิธีดูแลรักษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะพี่หมอ
ก็หลังทำก็จะมีอาการแดงประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับให้งดโดนแสงแดดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งดการเขียนคิ้วหรือว่าขัดถูบริเวณที่เรายิงเลเซอร์ไปเพื่อป้องกันการระคายเคือง
ค่ะห้ามใช้วิมล้างหน้านะลูก
ครับ
วิกซอลก็ห้ามค่ะ
ทุกอย่างก็เหมือนปกติครับ สามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ
ค่ะ
พอครบหนึ่งเดือน สีมันจะค่อยๆจางลงลงไปสักประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแสงจากโทรศัพท์ล่ะคะ
เหมือนกันครับ สามารถทาครีมกันแดดทับบริเวณที่เรายิงรอยสักไปได้เลยนะครับ
อ๋อนี่นะคะช่วงนี้เนี่ยระหว่างล็อกคิ้วเนี่ยห้ามคุยกับผู้ชายนะคะห้ามวิดีโอคอลคุยกัน
เจ็บไหมเจ็บไหมตอนทำ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บจ้ะก็มันก็รู้สึกเหมือนมดกัดนิดนึงอ่ะ
ไม่ใช่ทั้งรังใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะว้าวมากเลย
อันนี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวยาตัวครีมที่ช่วยป้องกันการอักเสบให้กลับไปทาที่บ้านต่อทาแค่ห้าถึงเจ็ด
อืม อุ้ย
วันเท่านั้นครับ
พี่หมอขาแล้วถ้ามีแฟนคลับMadamPamอยากทำล่ะพี่หมอจะให้อะไรบ้างไหมคะ
ครับ ได้ครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูของMadamPamนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
ไลค์ Doctor Tattof แล้วก็แชร์คลิปของMadamPam เดี๋ยวให้ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลย
ตอนแรกแซวบอกว่าพี่หมอให้สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมพี่หมอให้ยี่สิบเลยค่ะบิวขามีสาขาที่ใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์นั่นก็คือเดอะพรอมมานาดหนูเดินไปไหวไหมลูก
ไหวจ้ะ
ไหวค่ะเพราะความสวยค่ะหนูไหวค่ะถ้าผู้จัดการจะไล่ออกก็ไล่ค่ะเชิญค่ะฮะ
เดี๋ยวพอแฟนคลับเธอมาจริงอ่ะบอกประชาสัมพันธ์ว่ามามาจากMadamPam
เออ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์บอกกลับเลยใครวะ
ไม่รู้จักตบนะคะใครที่ไปที่สาขาไหนแล้วไม่บอกรู้จักMadamPamเดี๋ยวก็ดังจะตายนะเห็นว่าล่ะอวดผัวนั่นน่ะขอบคุณพี่หมอนะคะที่แบบว่าช่วยสานฝันให้ชีวิตน้องแบบว่าดีขึ้นจริงๆเลยนะคะมาครั้งนี้เนี่ยสวยจึ้งขึ้นเยอะเลยนะลูกถ้ามีผัวในแจกการ์ดด้วยนะลูกนะการสานฝันของเราเนี่ยนอกจากคิ้วหายไปแล้วก็มีผัวเพิ่มขึ้นด้วยโอเคไหมคะ
ครับ ยินดีครับ ยินดีมากครับ
โอเคจ้ะ
โอเคจ้ะก็ขอบคุณพี่หมอมากๆในครั้งนี้นะคะส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวMadamPamจะทิ้งไว้ใต้คลิปว่ามีสาขาไหนบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หมอมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
Doctor Tattof ช่วยคุณได้จริงๆถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหน้าท้องลายไม่ลายนะคะขาหนีบดำช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหน้าท้องลาย ผลเป็นจากคีรอยด์คิ้วถาวร จะลบตรงส่วนไหนจัดได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ เลเซอร์ลดไขมันได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณพี่หมอและก็ Dr. Tattof มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ